สวัสดีครับ ลูกอูฐกับแม่อูฐ ลูกอูฐก็เหมือนลูกคนนะ <laughs> เป็นนิทานเนาะลูกอูฐพูดได้ <laughs> นะก็ช่างถามเนาะ เจ้าหนูจำไม่นะทำไมทำไมทำไมอารมณ์ประมาณนี้ ลูกอูฐก็ถามแม่ว่าแม่แม่ อะไรเหรอลูก แม่ทำไมขาเรายาวจังเลยแม่เทียบกับสัตว์ตัวอื่นๆแม่ก็ตอบทันที ลูกขายาวๆดีไง เราก็จะได้เดินเร็วๆไงข้ามทะเลทรายได้เร็วๆไงดีไหมล่ะลูก ลูกก็ทำหน้า มันก็จริงนะแม่ แล้วแม่แม่แล้วทำไม หลังเราต้องมีหนกโดโผล่ขึ้นมาด้วยอะแม่ แม่หันบอกลูกอ้าวลูกทะเลทรายมันร้อน เราจะได้มีน้ำดูแลตัวเราเอง เราจะได้เดินทางได้ตลอดรอดฝั่งไงล่ะลูกเพราะทะเลทรายมันร้อนเข้าใจไหมลูก ทำหน้าสงสัยอีกเหรอ ลูกก็ถามต่อแม่แม่แม่ แม่แล้วทำไมขนตาเรายาวจังเลยแม่เทียบกับสัตว์ตัวอื่นๆเฮ้ยลูกทะเลทรายมีพายุทะเลทราย พายุพัดเข้าตาเราเราจะมองเห็นไหมเนี่ย ถ้าเรามองไม่เห็นแล้วเราจะเดินข้ามทะเลทรายได้ไหมเนี่ย ถามจริง สงสัยอีกเหรอ คำถามสุดท้ายนะว่ามาว่ามา แม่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 แล้วทำไม เราถึงอยู่ในสวนสัตว์นี้ล่ะแม่ <laughs> ทุกท่านครับ อูฐควรอยู่ที่ไหนครับ ที่ ทะเลทรายถูกต้อง <laughs> จริงครับเรียนแล้วเราเรียนอะไรมาก็ตามแต่เราไม่นำไป ใช้ประโยชน์ก็เท่ากับไม่ได้เรียนเนาะเรารู้แล้วไม่นำไปก่อให้เกิดคุณค่ากับตนเองคุณค่าสังคมก็เท่ากับไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นเราเรียนอะไรมาก็ตามแต่เราก็ต้องนำไปใช้ประโยชน์ด้วย รู้อะไรนำไปใช้ปฏิบัติด้วยต้องออกทะเลทรายด้วยลงมือปฏิบัติด้วย ซึ่งวันนี้ เราจะพูดถึงการเรียนรู้3เรื่องด้วยกัน <laughs> เอาเข้าเรื่องนะนิทานเข้าเรื่องได้เนาะ ใช่ครับเรียนต้องรู้จักที่จะเรียนรู้ เรียนรู้ในเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆโลกที่มันเปลี่ยนแปลงอะเนาะต้องรู้จักที่จะเรียนรู้แล้วอย่าลืมนะครับเรียนรู้ก็ไม่พออย่าลืมนำไปสู่การปฏิบัติด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะถ้ารู้แล้วไม่นำไปใช้ปฏิบัติก็เท่ากับไม่รู้ เรียนแล้วไม่นำไปก่อให้เกิดประโยชน์คุณค่ากับคนรอบข้างกับสังคมเราก็เท่ากับไม่ได้เรียน <laughs> นี่ก็ตามแต่นะครับเราก็ต้อง relearn เป็น อาจจะเรียนเรื่องเดิมๆนั่นแหละ ซ้ำเรื่องเดิมนั่นแหละแต่ลองหาแง่มุมใหม่ๆสิครับ คุณค่าใหม่ๆสิครับมุมมองใหม่ๆสิครับ เราอาจจะเรียนได้คมขึ้นชัดขึ้นก็ได้ อาจจะต้องมี relearn บางเรื่องเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่ารู้งี้รู้งี้รู้แล้วรู้แล้วก็จะตัดออกจากชีวิตเราออกไปเราจะได้ไม่เป็นน้ำที่เต็มแก้วหรือล้นแก้วแล้ว หรือคว่ำแก้วด้วยซ้ำไปบางคนไม่ฟังแล้วฉันเก่งแล้ว <laughs> เขาถึงบอกว่าคนหยุดการเรียนรู้เท่ากับหยุดการเติบโตใช่ครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการ relearn บ้างอาจจะเรียนรู้เรื่องเดิมๆซ้ำบ้าง ลองหาแง่มุมใหม่ๆดูแล้วเชื่อผมนะครับอายุที่เราผ่านไปประสบการณ์ที่เราผ่านไป ความสำเร็จความล้มเหลวที่ผ่านไป เรียนเรื่องเดิมฟังเรื่องเดิมฟังคนเดิมๆอาจจะได้มุมมองใหม่ๆก็ได้ซึ่งไม่เหมือนเดิม นะครับ สิ่งสำคัญที่3นะครับในเรื่องของการเรียนก็คือ unlearn เป็น unlearn คืออะไร <laughs> unlearn ก็เหมือนกับเราไม่รู้อะไรมาก่อนเลย <laughs> ทำได้ไหม <laughs> เขามีงานนะครับวิจัย อารมณ์ประมาณปั่นจักรยานเนาะทุกท่านคงปั่นจักรยานได้ใช่ไหมครับ ปั่นจักรยานยากหรือง่ายอ๋อก็คงบอกไม่ได้เนาะ <laughs> แต่เราปั่นจักรยานกันเป็นถ้าเรามีจักรยานรุ่นใหม่ โมเดลใหม่ ปั่นแล้วเลี้ยวขวามันจะไปซ้าย เลี้ยวขวาจะไปซ้ายเลี้ยวซ้ายจะไปขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ล้อมันจะหมุนไปทางซ้าย ถ้าเลี้ยวซ้ายเมื่อไหร่ล้อจะหมุนไปทางขวา ท่านว่ายากไหม <laughs> ท่านว่าฝึกยากไหม ผมถามอะไรคนแล้วทุกคนตอบว่ายากยากครับอาจารย์ <laughs> งานวิจัยบอกว่าถ้าเอาเด็กที่ไม่เคยปั่นจักรยานหรือไม่เคยปั่นจักรยานมาก่อน แล้วฝึกปั่นจักรยานตัวนี้ เลี้ยวขวาไปซ้ายเลี้ยวซ้ายไปขวาจะฝึกได้เร็วมากครับ เร็วมากกว่าคนที่เคยฝึกมาแล้วแบบขวาไปขวาซ้ายไปซ้ายครับ จะบอกอะไรครับ หลายเรื่องในโลกนี้มันเปลี่ยนไปเยอะเราต้อง unlearn เป็น ของเก่าๆทิ้งไว้บ้างเป็นเพื่อจะเรียนรู้ของใหม่ๆไม่เช่นนั้นเราจะเจอปรากฏการณ์ว่าอันนี้เราคงทำไม่ได้หรอกอันนี้ไม่ใช่แนวเราอันนี้ไม่ใช่ทักษะรุ่นของเรา อย่างเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ย คนวัย Gen X หรือว่า Baby Boomer อาจจะรู้สึกว่าไม่ใช่แนว ทำไมหรอเด็กใหม่ๆเนี่ยลูกผมอายุ 13-14 แป๊บเดียวเป็นรู้เรื่องหมดเลยเขาไม่เคยเรียนมาก่อน ถ้าเราลอง unlearn ดูครับทำตัวเหมือนเด็กอายุ 13-14 เราก็จะเรียนเร็วได้เช่นเดียวกันเราก็จะไม่ปฏิเสธมันเราก็จะไม่สร้างเงื่อนไขนู่นนี่นั่นกับความคุ้นชินเดิมๆเรียกว่า unlearn เป็น สรุปครับ เรียนครับ learn นะ สิ่งใหม่ๆเสมอโลกมันเปลี่ยนเนาะและอย่าลืมเรียนแล้วต้องนำไปสู่การปฏิบัติด้วย ออกทะเลทรายด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะอยู่ในสวนสัตว์เนาะมันไม่เกิดประโยชน์จริงไหมครับตามนิทานที่เล่าเลย และ relearn อาจจะมีเรื่องซ้ำๆบ้าง แง่มุมใหม่ๆมีเสมอนะครับ บางคนไม่ยอมฟังละไม่ยอมเรียนรู้ละนะครับ บล็อกตัวเองหมดละหยุดการเรียนรู้เท่ากับหยุดการเติบโตและ unlearn ครับ ไม่ว่าจะวัยใดๆก็ตามแต่ลอง unlearn ดู เหมือนราวกับว่าเราไม่เคยรับรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย <laughs> ใช่ครับเหมือนเป็นเด็กนะครับเขาบอกว่าเด็กกับผู้ใหญ่ก็ต่างกันตรงนี้แหละเด็กก็คือเห็นอะไรก็อยากเรียนรู้สนุกกับมันเสมอ คนที่เป็นอายุเยอะๆคนที่เรียกว่าแก่แล้วแล้วกันนะ อะไรก็ไม่อยากเรียนแล้วเบื่อแล้วเคยเรียนไปแล้วรู้แล้ว คนอายุเยอะๆก็สามารถเป็นเด็กได้ถ้าอยากเรียนรู้ตลอดเวลาถ้ารู้สึกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องใหม่ตลอดเวลา อยากเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลา ก็จะต้อง unlearn ลองนำไปใช้ดูนะครับ learn relearn และ unlearn นะครับ <laughs> ครับก็สนใจนะครับ <coughs> เรื่องราวดีๆนะครับ แนวคิดในการทำงานนะครับในวันจันทร์นะแนวคิดเรื่องสุขภาพวันพุธและก็นิทานดีๆนิทานแนวคิดนะครับในวันศุกร์ติดตามได้นะครับ ใน YouTube Channel นะครับ Wake Up Channel 21 แล้วก็ติดตามใน Facebook ได้นะครับดร.ชนรงค์วงศ์ธีรทรัพย์ นะหรือเป็นภาษาอังกฤษนะครับดร.เซง SENG นะดร.เซง DR เซงวองนะครับ เข้าไปติดตามผลงานได้นะครับหรืออบรมดีๆก็ด้านล่างได้เลยนะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับนะเบรกนี้ขอบคุณและขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ